ในคลิปนี้ผมมีรถมาฝากหนึ่งคันนะ เป็นรถรุ่นพิเศษนะครับ ecocar ที่ยกสูงราคา น่ารักน่ารัก และก็ที่สำคัญนะ สภาพเนี่ยสวยกริบปีใหม่มากนะครับ สวัสดีครับผม ผมเอก 59 Auto นะครับ แน่นอนเจอกับผมก็จะมีรถสวยๆมาฝาก ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัวนี้ สวย Yaris Cross รุ่นพิเศษตัวนี้นะครับ พื้นฐานตัว Eco Car ยานิToyota Yaris นั่นเองนะครับ พอทำตัวยกสูงขึ้นเป็นรถ crossover มีการตกแต่งนู่นนี่นั่นเข้ามาเนี่ย ก็โอ้โห รถน่าใช้ขึ้นเยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมมาพร้อมกับตัวโปรโมชั่นพิเศษพิเศษด้วยในเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะ ถ้าสนใจยังไงต้องรีบเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เป็น Toyota Yaris Cross ปี 2020 รถเนี่ยมือเดียว ไมล์น้อย 30,000 กว่าโลนะครับ ราคาเปิดมาพิเศษจริงๆ ตัวนี้ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนก็สบายๆ ไม่แพงนะครับ ตัวรถเองเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีเลยตัวนี้รถสวยน่าใช้ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดปลีกย่อยว่าตัวนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ ไล่มาตั้งแต่ตัวด้านหน้าก่อน ตัวรถเองเนี่ยเป็นสีขาวนะ สีขาวสะอาดสะอาดสวยๆ ตัวหลังคาเป็นสีดำตัดกับตัวรถดีมากๆนะครับ เจ้าของเก่ามีการไปติดกันรอยมารอบคันเลยนะครับ ตัวนี้ดูสวยแล้วก็ไฟหน้าที่เป็นแบบ multi reflector คือกลางคืนเนี่ยสว่างไสวเลยล่ะ ใช้งานดีมากๆ ผู้ขับขี่เนี่ยวางใจได้สำหรับไฟชุดนี้เนาะมาพร้อมกับ ตัวไฟ fog lamp หรือว่าไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ตัวกันชนนะครับเป็นแบบสีขาวนะ แต่ว่ามีการเล่นลายสีดำทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยดูสปอร์ตมากๆ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้ สวยน่าเดี๋ยวไปดูด้านอื่นกันต่อตามผมมาเลยครับ สำหรับตัว Yaris Cross ตัวนี้นะครับ ก็พื้นฐานมาจากตัว Yaris แหละ แต่ว่า ตัวถังยกสูงขึ้นแล้วก็มีชุดแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เป็นในสไตล์ของรถ crossover เล็กๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ ecocar ด้านข้างมีออปชันอะไรบ้างนะครับผมไล่เรียงเลยล้อแม็กเนี่ยเป็นลายเฉพาะของ Yaris Cross เลยขนาด 16 นิ้วจากโรงงานนะครับ ยางก็ติดโรงงานนะปี 2020 ใช้ก็เดี๋ยวยาวๆ ตัวซุ้มล้อมีการตกแต่งซุ้มล้อด้วยโป่งล้อที่เป็นสีดำทั้ง 4 ล้อนะ ดูสวยมากๆนะครับ แล้วก็ไล่มาในส่วนของตัวกระจกมองข้างที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มีกันสาดตรงรุ่นมีมาให้นะครับ ตัวหลังคาสำหรับตัว Yaris Cross เนี่ยตัวนี้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ สวยเลยนะครับ ชายลงชายล่างมีการตกแต่งสีดำมานะครับ มือเปิดประตูเจ้าของเดิมก็ไปติดตัวกันรอยมานะครับ รวมกระทั่งฝาถังน้ำมันด้วยนะครับ ไล่มาในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านบนเสาอากาศที่เป็นแบบ shark fin นะครับ แล้วก็ พอเป็นหลังคาดำนะ ดูสวยมากๆ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ก็ดูสวยแล้วก็ดูลงตัวด้วยนะ ไฟท้ายมีการไปติดตัวขอบโครเมียมมานะครับทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะสำหรับตัวนี้ กระจกบานหลังมีไล่ฝ้า ก้านปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ครบ กล้องหลังมีมาให้ กันชนด้านล่างนะครับ มีการตกแต่งที่เป็นสีดำนะ ดูทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยดูบึกบึนด้วย แล้วก็ตัวรถเองอ่ะจะสูงขึ้นมาจากตัวยาริสปกติพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับ สวยเลย เปิดฝาหลังขึ้นมาดูกันหน่อยดีกว่านะ หลักๆแล้วภายในก็ พื้นฐานมาจากยาริสปกติเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายขึ้นมาก็แน่นอนมีตัวม่านบังสายตาที่เก็บของกว้างขวางสะดวกสบายเบาะแถว 2 พับได้ 40-60 นะ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานเลยนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของสภาพเนี่ย ตัวนี้ก็สวยเดิมครับ ด้านหลังเดิมๆ ข้างเดิมๆ ไปดูสิ่งกันต่อมาครับ ผมพามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องตัวนี้กันบ้างนะครับ ก็ Yaris Cross ตัวนี้เป็นเครื่อง 3NR ตัวใหม่นะ แรงม้าเยอะขึ้นนะครับ เป็น 92 แรงม้า แล้วก็พละกำลังเนี่ยเพียงพอเหลือเฟือต่อการใช้งานเลยนะครับ เป็นเครื่อง VVTi ที่ทำงานร่วมกับชุดเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ด้วยนะ เพราะฉะนั้นประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของตัวสภาพเนี่ยโหใหม่รถปีใหม่นะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบน็อตเนิร์ดเนี่ยไม่มีขยับนะครับ ตัวนี้แล้วก็ระบบเกียร์ระบบไฟฟ้าระบบเครื่องยนต์ต่างๆของตัวรถเนี่ยสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆนะครับ แล้วก็ตัวรถดูสะอาดสะอ้านดี พอล้างออกมาแล้วโอ้โหนึกว่าป้ายแดง เราเข้ามาดูในส่วนตัวภายในห้องโดยสารสำหรับตัว Yaris Cross ตัวนี้นะครับ ก็ภายในดูสวยเลย เน้นโทนสีดำแม้กระทั่งตัวหลังคาก็เป็นสีดำนะ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตดีนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นแบบเบาะผ้านะ นั่งสบายดี แล้วก็โอบกระชับดีตัวเบาะยาวเชียร์ตัวนี้ก็นั่งสบายมากเป็นรถที่นั่งสบาย คันหนึ่งเลยก็ว่าได้ แล้วก็สภาพภายในอ่ะค่อนข้างสวยเพราะว่าใช้มันน้อยนะครับ รถมือเดียวปีใหม่ด้วยปี 2020 เรามาดูในส่วนของตัวออปชันได้อะไรมาบ้างนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบยูริเทนนะ แต่เขาออกแบบมาสวย cutting ดีเลยตัวนี้นะครับ สามารถรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัย ปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของแผงหน้าปัดด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ วงกลม3วงวางซ้อนกันนะ สวยๆ ตัวนี้ พื้นเป็นสีน้ำเงินอ่านง่ายครับ แล้วก็มีหน้าจอ MID ข้างล่างนะ แสดงค่าการทำงานต่างๆของตัวรถตัวนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ 35,000 โลเท่านั้นเองนะ ตัวนี้บุ๊กครบกุญแจครบรถสวยมือเดียวปีน้อย ใช้ดีมากแน่นอนนะครับ รถค่อนข้างสมบูรณ์ตัวนี้ มาดูในส่วนของตัว วิทยุกันบ้างนะครับ ของเขาตัวนี้เปลี่ยนเป็นหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ ขนาด 7 นิ้วสวย ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ มีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้ครบครันไม่ว่าจะเป็น AUX USB HDMI นะครับ ก็มีมาให้ครบเลยตัวนี้ ด้านล่างเป็นชุดแอร์แบบอัตโนมัตินะครับ ให้มาแล้วก็มีช่องใส่ วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับ เกียร์ CVT แบบขั้นบันไดตัวนี้มีมาให้ แล้วก็ อุปกรณ์พื้นฐานทั่วไปมีให้ครบในส่วนของระบบความปลอดภัย ยาริสเนี่ยเขาให้ถุงลมนิรภัยมาให้ 7 ลูกเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ซึ่งเยอะที่สุดในบรรดารถ ecocar ทั้งหมดเลยนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างใหม่ โอ้โห สวยขนาดนี้พลาดไปเสียดายแย่นะสำหรับเจ้า Yaris Cross ตัวนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้หน่อยแล้วกันสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สอบถามเลยเข้ามาได้ เข้ามาทดลองขับกันดูได้นะครับ แล้วก็เปิดราคามาไม่แพงช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะด้วยนะ สอบถามเลยเข้ามานะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสำหรับเจ้า Cross ตัวนี้นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0944426666 นะครับ นัดหมายเข้ามาทดลองขับกันดู ก็สำหรับโชว์รูม 59 Auto Car Gallery ของเราเนี่ยอยู่บนถนนเกษตร-นวมินทร์นะครับ ใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์แค่นี้เอง เปิดกันทุกวันครับ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนัดหมายเข้ามาทดลองขับกันดูได้นะ หารุ่นไหนอยู่ก็ ลองสอบถามกันเข้ามาดูนะครับ มีรถมากมายเข้ามาช่วงนี้ แล้วก็ฝากไว้หน่อยหน้าเพจ Facebook ครับ เข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะ 59 Auto Car Gallery ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ในนั้นก็จะมีรถสวยๆ แล้วก็สาระดีๆ มาฝากกันเป็นประจำ แล้วก็แน่นอนครับช่อง YouTube ของเรา ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสต่อๆไป เพราะว่าผมจะพารถสวยๆ แบบนี้ หายากๆสภาพดีๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ราคาไม่แพงมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ มาฝากกันเป็นประจำในช่อง YouTube ของเราครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะสำหรับลูกค้าที่หารถ ประเภทนี้อยู่รับรองว่า หายากมากสภาพนี้ราคานี้ไมล์ขนาดนี้คุณหาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆแน่นอนสำหรับ Toyota Yaris Cross ปี 2020 รถสวยมือเดียวบุ๊กครบกุญแจครบเช็คศูนย์ตลอด